MissionToTheMoon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องอุตสาหกรรมหนึ่งซึ่งได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งระหว่าง2มหาอำนาจนะฮะแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมใหญ่มากด้วยก็คืออุตสาหกรรมศึกษานะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่านักศึกษาจากเอเชียเนี่ยเดินทางไปศึกษาต่อในต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หนึ่งในที่ที่คนเลือกเยอะไปเยอะที่สุดเนี่ยก็คือที่สหรัฐอเมริกานะครับแต่สถานการณ์ตอนนี้ กำลังจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะครับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมนะฮะ คือความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยนะครับมันส่งผลต่อเรื่องนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราไม่คิดว่ามันจะมาพร้อมกับเรื่องของโควิดด้วยนะฮะคือมันผสมกันไปด้วยนะครับมันเลยเกิดเรียกว่าเป็น2สาเหตุใหญ่ที่มาพร้อมกันเป็น perfect storm ของธุรกิจการศึกษาสหรัฐก็ว่าได้นะฮะเล่าแบบนี้ก่อนว่าในช่วง10ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีนักศึกษาจากจีนเนี่ยเดินทางไปเรียนที่สหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง4เท่าเลยนะฮะสาเหตุหลักอันนึงก็มาจากการต้องบอกว่าคนจีนจำนวนมากร่ำรวยขึ้นนะครับพอร่ำรวยขึ้น ก็มีเงินเหลือที่จะส่งลูกหลานเนี่ยมาเรียนที่ต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะปริญญาโทเนี่ยการมาเรียนเฉพาะค่าเทอมอย่างเดียวเนี่ยก็เป็นหลักแสนเหรียญแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้เงินเยอะพอสมควรทีเดียวนะฮะ ทีนี้ตั้งแต่ก่อนหน้าจะมีโควิดเนี่ยนะครับก็ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนในเรื่องของสงครามการค้าเนี่ยก็เริ่มส่งผลนะฮะตอนแรกเนี่ยมีการไม่ให้นักเรียนจีน ที่เป็นเชื้อสายจีนเนี่ยนะครับเรียนในบางวิชาที่เป็นตระกูลที่ไฮเทคมากๆนะครับเพราะว่ากลัวที่จะขโมยความลับกลับไปนะฮะนั่นก็เป็นอันเริ่มต้นแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดการล็อกดาวน์เพราะโควิด ตอนเกิดล็อกดาวน์เพราะโควิดเนี่ยนะครับมันมีกระแสต่อต้าน คนเอเชียโดยเฉพาะจีนนะครับ ถ้าหลายท่านจำได้นะฮะตอนแรกเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเรียกโควิด -19 ว่าอู่ฮั่นไวรัสหลังจากนั้นก็เรียกว่า China ไวรัสมันมีภาพหนึ่งที่เป็นภาพที่ค่อนข้างจะไวรัลเลยทีเดียวก็คือว่าเป็นภาพที่โดนัลด์ทรัมป์กำลังกล่าวสุนทรพจน์อยู่ในสุนทรพจน์นั้นเนี่ยมีการขีดฆ่าคำว่าโคโรนาไวรัสออกแล้วเขียนคำว่า Chinese virus แทนนะฮะภาพนี้เป็นสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในวันที่ 19 มีนาคมนะฮะ ทีนี้ พอมันมีกระแสแบบนี้เนี่ยนะครับก็มีเคสที่รายงานว่านักเรียนจีนเนี่ยนะฮะโดนคล้ายๆกับว่าเป็นลักษณะของการเหยียดผิวนะฮะตั้งแต่โดนตะโกนนะฮะจนถึงการทำร้ายร่างกายเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับมีการ report เคสตัวเลข แบบนี้เนี่ยที่เป็นลักษณะของการเหยียดผิวของต้องบอกว่าเป็นชาวเอเชียเนี่ยนะครับ 1,900 เคสตั้งแต่เดือนมีนาถึงพฤษภาซึ่งสูงกว่าปกติเป็นอย่างมากเลยนะฮะ ทีนี้เรามาดูกันว่าในตลาดของ ต้องบอกว่ามหาวิทยาลัยของสหรัฐเนี่ยนะครับนักเรียนต่างชาติมาจากไหนต้องบอกก่อนว่า sizing ของตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 170,000 ล้านเหรียญนี่คือค่าเรียนนะครับซึ่งนักเรียนต่างชาติเนี่ยจ่ายเงินในจำนวนนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับลำดับ 1 34% มาจากประเทศจีนนะครับอันดับที่ 2 คืออินเดีย 18% นะครับลำดับที่ 3 คือเกาหลีใต้ 5% นะครับไต้หวันเวียดนามญี่ปุ่นเนี่ยแคนาดาบราซิลคนละ2นะฮะซาอุดิอาระเบีย3แล้วก็เม็กซิโก1นะครับประเทศไทยเราไม่ติดฮะ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยเราต้องเล่าให้ฟังอย่างว่าในโครงสร้างของ ค่าเทอมเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างนะฮะ UCLA ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ดังแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐนะฮะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยู่ในรัฐนั้นอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็จะจ่ายค่าเทอมถูกแต่ว่าถ้าสมมติว่ามาจากเนี่ยนักเรียนต่างชาติสมมติว่าเราไปเรียนอย่างนี้เนี่ยนะฮะเราก็จะจ่ายค่าเทอมแพงแพงกว่าเยอะนะครับกรณีที่อยู่อย่าง UCLA เนี่ยถ้าคุณเป็นคนแคลิฟอร์เนียเนี่ยนะครับคุณจะจ่ายค่าเทอมถูกกว่านักเรียนจีนหรือนักเรียนไทยหรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นนักเรียนต่างชาติเนี่ย ถึง3เท่านะฮะนั่นแปลว่า รายได้ตรงนี้เนี่ยเป็นรายได้ที่สูงนะครับหรือว่าอีก U หนึ่งที่คนไทยชอบไปเรียนนะครับ University of Illinois ที่ Urbana-Champaign นะฮะอันนี้นี่ก็เพื่อนผมจบกันเยอะมากเลยนะฮะ คนที่ในบรรดานักเรียนทั้งหมดเนี่ยนะครับ 10% เป็นนักเรียนจากประเทศจีนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่ากระแสของการต่อต้านจีนเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจเรื่องของการศึกษาของสหรัฐตัวมหาวิทยาลัยเนี่ยอย่างแน่นอนนะฮะเฉพาะปีนี้เนี่ยนะครับ American Council on Education เนี่ยนะฮะ บอกว่ามหาวิทยาลัยใน สหรัฐเนี่ยน่าจะสูญเสียรายได้ประมาณ 23,000 ล้านเหรียญแล้วก็นักเรียนต่างชาติน่าจะมาเรียนลดลงประมาณ 25% นะครับ เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2015 ที่เขาไปสำรวจนะฮะนักเรียนจากประเทศจีนเนี่ยนะครับว่าอยากจะไปเรียนที่ไหนมากที่สุดปกติเนี่ยอเมริกาจะชนะตลอดเป็นครั้งแรกที่อังกฤษชนะนะฮะเป็นครั้งแรกอังกฤษตอนนี้เนี่ยได้รับความนิยม 42% ในขณะที่อเมริกาอยู่ที่ 37% นั่นหมายความว่าในปีต่อๆไปเนี่ยถ้ากระแสมันยังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยนะครับ นักเรียนจากจีนเนี่ยก็คงจะเลือกไปเรียนที่อังกฤษมากกว่าสาเหตุหนึ่งก็บอกว่าไม่รู้ว่าความ ตึงเครียดอันเนี้ยความตึงเครียดที่ระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยมันจะต่อเนื่องยาวนานไปขนาดไหนนะครับเขาบอกว่าเนี่ยอย่างสมมุติว่า คุณไปเรียนมหาวิทยาลัยที่อเมริกาเอาแบบที่แพงหน่อยแล้วกันนะฮะ Brown University นี่ก็เป็นหนึ่งมหาวิทยาลัยที่ดังมากเนี่ย เอาเฉพาะค่าเรียน2ปีนะครับกับค่ากินอยู่เนี่ยก็จะตกประมาณสัก 150,000 เหรียญนะฮะตอน1คนนะครับนั่นหมายความว่า เยอะมากเลยนะฮะเยอะมากเลยทีเดียวทีนี้เนี่ย มันมีอีก survey หนึ่งที่น่าสนใจก็คือเขาบอกว่า ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย 73% 73% เลยนะครับ ของคนอเมริกันที่เป็นผู้ใหญ่มีมุมมองต่อประเทศจีนเป็นลบ 73% ของคนอเมริกันที่เป็นผู้ใหญ่มีมุมมองต่อประเทศจีนเป็นลบนะครับเพิ่มขึ้นจาก 26% ในปี 2018 คืออันนี้เป็นข้อมูลที่แบบฟังดูน่าตกใจมากนะฮะข้อมูลนี้เป็น survey ของ Pew Research Center คือคนอเมริกันมองประเทศจีนเป็นลบเนี่ยในปี 2018 เนี่ยแค่ 26% เองตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น 73% นั่นหมายความว่า แน่นอนว่าการที่เป็นคนจีนที่อเมริกาตอนนี้เนี่ยก็คงจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ คือไอ้เรื่องของการเหยียดผิวเนี่ยผมเองก็ เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้นะฮะ มันมีจริงแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสพอสมควรทีเดียวไม่ใช่ทุกคนนะครับแต่ว่า มันก็เจอกันได้นะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็คงจะอยากจะหลีกเลี่ยงนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ไปเรียนที่สหรัฐแล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยระดับท็อปของโลกเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างอีกนะครับมหาวิทยาลัยระดับหนึ่งของโลกนะฮะในปีนี้เนี่ยนะครับปีการศึกษา 2020-2021 เนี่ยคือ Oxford นะครับ ลำดับหลังนั้น 2 3 4 5 เป็นอเมริกามาที่ 6 เป็น Cambridge นะครับแล้วก็กระโดดไปที่ 11 คือ Imperial College นะฮะหลังจากนั้นก็เป็นที่ 14 นะครับ ETH ที่ Zurich นะครับที่ 16 University College London นะฮะ UCL นะครับอังกฤษนะครับแล้วก็ที่ 18 University of Toronto นะครับ มหาวิทยาลัยของจีนเนี่ยจริงๆแล้วติดนะครับซิงหัว University เนี่ยนะครับ เข้ามาเป็น Top 20 ครั้งแรกในต้องบอกว่าตั้งแต่จัดระดับมหาวิทยาลัยระดับท็อปของโลกมาเลยก็ว่าได้นะครับลำดับที่ 23 นะครับปักกิ่ง University นะครับอันดับที่ 25 NUS นะครับ National University of Singapore นะฮะ 27 London School of Economics นะครับ 30 University of Edinburgh นะฮะ 31 University of Melbourne นะฮะ 32 คือ LMU ที่มิวนิกนะครับ 34 UBC University of British Columbia นะครับ 35 King's College London 36 Karolinska Institute ที่สวีเดนนะครับ 36 เท่ากันนะครับ University of Tokyo นะครับ 39 University of Hong Kong นะครับ McGill มาที่ 40 นะฮะแคนาดานะครับ Technical University of Munich แล้วก็ Heidelberg University นะครับ 41 42 จากเยอรมันนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ยังมีอีกที่คุ้นๆนะครับ Nanyang Technology University ที่ 47 นะครับ University of Manchester ที่ 51 นะฮะเท่ากับ University of Sydney นะครับ Kyoto University 54 นะฮะ Chinese University of Hong Kong นะครับที่ฮ่องกง 56 นะครับเป็นต้นนะฮะไอ้ที่เว้นๆไปนี่ก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นของอเมริกานะฮะทั้งสิ้น ทีนี้แม้ว่าจะมีโควิด -19 นะฮะก็ไม่ได้ทำให้ความต้องการการไปเรียนต่อต่างประเทศของนักเรียนจีนเนี่ยลดลงเลยนะครับจากการ survey ครั้งล่าสุดจาก QS เนี่ยนะฮะ บอกว่านักเรียนจีนที่ตัดสินใจไม่ไปเรียนต่อเนี่ยมีแค่ 4% เท่านั้นเองนะฮะเพราะว่าเศรษฐกิจจีนไม่ได้กระทบหนักขนาดนั้น อย่างไรก็ดีเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของ education เนี่ยเป็น soft power นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอเมริกาเสียตำแหน่งนี้ไปเนี่ยก็ต้องบอกว่า หนักหนาสาหัสทีเดียวในขณะที่ฝั่งอังกฤษเนี่ยเรียกว่าสนับสนุนกิจการนี้มากนะครับตอนนี้มี post study work visa ซึ่งก็เขาก็ทำให้ทุกอย่างมันดูง่ายขึ้นทั้งวีซ่าการเข้ามาเรียนแล้วก็ post study work visa ก็ง่ายขึ้นด้วยนะครับอังกฤษจึงเป็นที่ที่ตอนนี้ต้องบอกว่ามาลำดับต้นๆเลยนะฮะของ choice ที่นักเรียนเอเชียอยากไปแล้วกัน ต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะที่จีนแต่เขาไปถามนักเรียนจากเอเชียนะครับรวมถึงแถบบ้านเราด้วยเนี่ยว่าอยากไปเรียนที่ไหนเนี่ยนะฮะ หลายคนก็เริ่มตัดสินใจอยากจะไปอังกฤษบ้างไปแคนาดาบ้างหรือว่ามาออสเตรเลียบ้างนะครับคนที่เรียนอยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยนะฮะ นักเรียนเอเชียนะครับโดยรวมๆเนี่ยนะครับ 24% บอกว่าคิดว่าจะไปคิดว่าจะไปเรียนที่อื่นคิดว่าไม่อยากเรียนที่นี่แล้ว 35% คิดว่าตัดสินใจอยู่นะฮะแล้วก็ 41% เนี่ยบอกว่าไม่ไปยังอยู่ที่อเมริกานะครับคำถามก็คือว่าถ้าเกิดอยากจะไปถ้าอยากจะไม่อยากเรียนที่อเมริกาแล้วเนี่ยทำไมนะครับลำดับหนึ่งก็คือวีซ่ากับ immigration policy นโยบายเรื่องของการตรวจคนเข้าเมืองมา ประมาณเกือบ 60% นะครับแต่ใกล้กันมากเลยก็คือตัวรัฐบาลของทรัมป์และอันที่3ก็คือว่า anti-Asian sentiment คือความรู้สึกถูกเหยียดผิวนะฮะ เหยียดเชื้อชาติอะพวกนี้นะฮะก็ทำให้นักเรียนจำนวนมากจากเอเชียก็ไม่อยากเรียนที่นี่แล้วนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ในบรรดานักเรียนต่างชาติทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดรวมกันตัวเลขกลมๆเนี่ยนะครับ มีการ support งานถึง 500,000 ตำแหน่งในสหรัฐ นะครับแล้วก็ พวกค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40,000 ล้านเหรียญนะครับก็ถือว่าเยอะมากทีเดียวนะครับการที่ สหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องบอกว่ามีช่วงหลังๆเนี่ยชื่อเสียงกับนักเรียนต่างชาติไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่จะให้นักเรียนที่ หลายท่านอาจจะเคยจำได้นะตอนนั้นมีนโยบายหนึ่งที่ออกมาบอกว่าถ้ามหาวิทยาลัยไหนเปิดเรียนแต่ออนไลน์จะไม่ให้นักเรียนอยู่ที่อเมริกาต้องกลับไปประเทศตัวเองแต่ตอนหลังโดนฟ้องนะฮะแล้วก็เลยไม่ได้ทำนโยบายนั้นก็เลยไม่ได้ออกมานะฮะแล้วก็หลายคนก็รู้สึกว่าไอ้นโยบาย immigration ของสหรัฐเนี่ย ไม่ friendly อ่ะไม่เอื้อกับนักเรียนต่างชาตินะครับก็หลายคนก็ตัดสินใจไปที่อื่นถ้าเกิดการย้ายของนักเรียนต่างชาติจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า จะทำให้สหรัฐค่อนข้างจะสูญเสีย soft power ทีเดียว นะฮะก็ต้องติดตามกันต่อไปน่าสนใจดีนะครับหลายคนบอกว่าตอนนี้เนี่ยนักศึกษาต่างชาติโดยเฉพาะนักศึกษาจีนเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเองถูกเอามาเป็นตัวประกันระหว่างการความขัดแย้งระหว่างสองมหาอำนาจด้วยนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในคอมเมนต์ที่ถูกเขียนไว้ในบทความชิ้นนี้นะครับ บทความชิ้นนี้ลืมบอกชื่อบทความนะฮะบทความชิ้นนี้ชื่อ Trump and COVID Force Chinese Student to Rethink the U.S. นะครับจาก Nikkei Asian Review นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast. Continue with your mission.